ก็ตอนแรกไลฟ์อยู่มาตอนมาถึงมาจากบ้านมาถึง ทีนี้มันร้อนก็เลยพักก่อน
อ๋อ
ทำคลิปก่อน
ได้ค่ะแม่ เนี่ยหนูก็ซัดสองอย่างเลยตอนนี้
บรรยากาศดี
ดีดีค่ะ เห็นไหม
จะกลับไปทางเวที
อ๋อได้ค่ะแม่ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีค่ะแม่ จ้า
สวัสดีค่ะ
ไปพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอานี่เห็นบ่ สุดยอด มันเป็นอะไรที่ ยิงปลา เอ้ย ยิงนกครั้งเดียว เอ้ย บ่แม่น ยิงปืนครั้งเดียวได้นกสองตัวแม่นบ่ หนึ่ง มาดูหมอลำ สอง เบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง สุดยอดบ่ จะว่า เห็นบ่ <sighs> ได้สูดอากาศเนาะ ต่อไปก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิต ณ จุดหม่องนี้ ให้พบแต่ความราบรื่น ให้พบแต่โชคลาภ โชคหมานในอนาคตต่อๆ ไป สาธุเอาเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี พี่ไม้ สาธุเอาเด้อจ้า งามอีหลี โอ้ย อากาศเย็นคักพี่น้อง เห็นละ เห็นบ่ เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้านั่งหม่องนี้จักคราว นั่งเบิ่งตะเว็นตกดินเนาะ พี่ เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ นี่ จักคราวเด้อ ดูวิวทิวทัศน์สวยงามอลังการ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แดดส่อง พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าเนาะ มันเป็นอะไรที่วิเศษมากเลยวันนี้ บัตร 200 ก็บ่เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย คุ้มคักมื้อนี้ มามื้อนี้คุ้มอีหลี เพราะว่าหยัง เฮาได้วิวทิวทัศน์พี่น้อง แม่นบ่ นี่น่ะ สวยงาม เบิ่งเทื่อจะว่า งามบ่ อากาศก็ร่มเย็น อยู่ในรถ อยู่ในรถค่ะ พายายมา ถืกใจเพิ่นละ ได้มาเบิ่งอากาศแบบนี้เนาะพี่น้อง กำลังใจจ้า แม่สมปอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี เนาะ โดนๆ แม่ก็สิได้ไลฟ์เทื่อนึงจั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่ได้มาหาอีหล่ากะ ไลฟ์ไปก็บ่มีผู้เบิ่งให้แม่เนาะ ก็บ่ได้เสียใจหยังดอก แต่ก็แบบอยากให้เห็นบรรยากาศจั่งซี้นำหั้นนะ เพราะหยังวะนะ โอ้ย งามอีหลีเด้ ไป เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะ พุ้นน่ะ งามแฮงพี่น้อง โอ้ย
เนี่ย ไม่ได้ยินแล้วมั้ง
งาม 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 นี่อีกมุมหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง มา ย่างไปเรื่อยๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่สมปองเนาะ เนี่ย มุมนี้ก็งามพี่น้อง เบิ่งไปเลย สุดยอดคัก ตะเว็นก็กำลังสิตกดิน เนี่ย เห็นบ่ บ่เสียใจ มื้อนี้บ่เสียใจ ถือว่า นะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เออ เว้าถืกแล้ว <laughs> บ่หันเว้าบ่ถืกเนาะ ได้ทั้งมาหาลูก ได้ทั้งมาเบิ่งวิวทิวทัศน์สวยๆ จากท้องทะเล ยังมาพี่น้อง ข้อยคือมาดีใจแท้มื้อนี้ เดี๋ยวอีหล่าก็ใกล้มาแล้วมั้ง ถ้าอีหล่าใกล้มาเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้ว่างๆ ก็หาถ่ายคลิปกันไปก่อน ถ่ายคลิปถ่ายหยังกันไปเนาะพี่น้อง เฮ้ย โอ้ย งามคัก สวัสดีค่ะแม่ไม้ งามบ่แม่ไม้ โอ้ย สุดยอด ข้อยคิดฮอดเจ้าเด้ ยังว่าพุ้นน่ะ ขอบคุณหัวใจนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจ กอดๆ ให้แม่สมปอง เนี่ยพี่น้อง โอ้ย ปีใหม่มา มา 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 มื้ออื่นก็มี มามื้ออื่นก็มาหาเที่ยวได้แม่ใหม่ พี่มาเบิ่ง งามคัก เนี่ยมี คิดถึง คิดถึงคือกันค่ะ แม่ใหม่คิดถึงคือกันค่ะ เนาะ โอ้ย เพลงอีกแล้วพี่น้อง ข้อยก็สิได้ย่างกลับอีกแล้ว <laughs> ข้อยสิย่างไปทางนั้นก็พ้อเพลงอีกแล้ว นี่ มันสิเสียเปล่า คนโคราชเขยอุบล ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ย ลูกชายก็มา ก๊อฟนวพลก็มา นี่ เนาะ เขาเปิดเพลงเด้อลูกหล่ะ ฮะ มาเบิ่งวิวหม่องนี้ก็พอแล้วเนาะ บ่ต้องไปสนใจอิหยังเพิ่นพุ้นนะ โอ้ย งามแฮง พี่น้องพุ้น บ่ผิดหวังมื้อนี้ เตรียมพร้อมทุกอย่างค่ะ เตรียมพร้อมทุกอย่าง โอ้ย โอ้ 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 มันคือมัว โอ้ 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 แสงมันบ่ได้ มันสะท้อนแสงแล้วมันสิมัว โอกาสจั่งซี้มันก็หายากพี่น้องเอ้ย โดนๆ สิได้มาเนาะ เบิ่งหมอลำในบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ งามคัก ทางนี้ได้บ่ มันสิย้อนบ่เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย พระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะ ถ้ามีโอกาสก็สิถ่ายพระอาทิตย์ตกดินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ งามคักจังวะ ขอบคุณ 18 ท่านค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ น้ำทะเลน่าสิขึ้น กำลังขึ้นค่ะพี่น้องตอนนี้ น้ำทะเลกำลังขึ้นเนาะ เดี๋ยวพอไล่ตาด้วย คอยหาวิวสวยๆ ให้พวกเจ้าเบิ่ง สวัสดี 18 ท่านค่ะ จั่งใดกะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวสิไปถ่ายทางหน้าให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ